เมื่อวานเมนูข่อย น้ำยาเขียดแอะ นี่คนเฮ็ดน้ำยา เออใส่ละเขียดแอะพุ่นน่ะเพิ่นบ่ เอาเขียดแอะไปต้มใส่ให้มันลอยองลงเองเลงนะ
น้ำยาเขียดแอ
อืม
เจ็ดสิบบาทเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ สาวหน่อย เอฟ ซี น้องอิงครับ พอกับบ่าวโทนครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับพี่น้อง เช้า วันที่ สิบเก้า นะครับ วันอังคาร สิบเก้า มีนาคมครับพี่น้องแถว บริเวณ รอบๆบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ บรรยากาศสดชื่นครับ มื้อนี้น่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เบิ่งเมฆ ยามมื้อเช้าแล้ว อากาศคือสิดีอยู่ดอกพี่น้อง คือสิบ่เอาคือเมื่อวานดอกเมื่อวานสี่สิบองศาครับ จนได้ต่อสายยางขึ้นเทิงหลังคาแม่เมื่อวานนี่ ซื้อ สายยางหัวพ่น ไอน้ำนะครับ มาต่อ ขึ้นเทิงหลังคาเห็นให้มันทุ่น หลังคาเปียกนะ มันก็เย็นขึ้นได้ระดับหนึ่งนะครับ <coughs> นี่ครับบรรยากาศ ตลาดสดพี่อ้วนนะครับ มาอีกแล้วครับ
ขึ้นห้าแหลม
เมื่อวานตลาดสดพี่อ้วน
สาม
เมนูใหม่นะครับ เมนู เมนูน้ำยาเขียดแอนะครับ เมื่อวานนี้ แต่ว่า เราตั้งเป็นเมนูใหม่นะครับ แต่เราไม่ได้ ไม่ได้ทำนะครับ น้ำยาเขียดแอนะครับ แต่ว่าป้านางไม่รู้จักเขียดแอนะครับ ป้านางบอกว่าเขียดแอใส่ละคนนะ <laughs> อะไรหมู จะไปไหนหมู นั่นละยองเลยเออมาไก่เฮ็ดหยังไปให้มาไก่ยองนั่นละนั่นละโอ้ย ตายแท้ <laughs> เนี่ยมากล้ามาบ่ มากล้ามาบ่ไอโดกล้ามาบ่ ไป ดีดีผมจอง ดีดีผมจอง ดีดีผมจองรู้ไหมรู้ไหม รู้ไหมว่าดีดีผมจอง บังอาจ บังอาจบังอาจใช่ไหม กล้าแย่งดีดีผมใช่ไหม รถมารถมา รู้ไหมว่าดีดีผมอ่ะ ผมจองเลยนี่นะอ่า อ้าวมาแล้วนี่ พี่โด พี่โด อืม อ๋อ อ่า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 มีเชือกแล้วมีเชือกแล้วทำนิ่งนะ ลองปล่อยเชือกหลอกดิ มีเฮแน่นอน <laughs> ตายตายละดีดี ดีดีโดนลุม อ้าวดีดีโดนลุมแล้วอ๋อโอ้โอ้อ้วนอ้วนอ้วน ไอหมูยุดเตี้ยกว่าหมูครับไอหมู โอ้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เออ เป็นการสานสัมพันธ์นะครับ ระหว่าง สามเสือนะครับ สามเสือสามสิงห์นะครับ เล่นนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับแต่ละวัน พอแล้วอ่ะไป อ่ะ มาพอแล้ว อ้าวพอที่ไหน อืม พอได้ยังไงไม่มีคำว่าพอครับ <laughs> ไม่มีคำว่าพอสำหรับลูกดิ๊กครับ ลูกดิ๊กบอกพอไม่ได้ ไม่มีคำว่าพอ แน่คุณน่ะ คุณน่ะมีการนอนถา หมอบถาพร้อม อันแน่อันแน่ลีลาอันแน่ <laughs> เป็นไก่ไก่เชิงนะครับเชิงสุ่มนะครับ เป็นประเภทเชิงสุ่มนะครับสุ่มโจมตี
หมูมักเขาเด้
อ่ามักละเนาะ
คิดแบบอย่างอื่น
มักละเนาะผู้สาว
พี่นางเห็น
มักละเนาะผู้สาว
ผู้สาวดุ
อ่าเรียบร้อยถือกัดเสือกแล้ว อ้าว ตาย ตายแล้ว ผู้หนึ่งก็จ้อย่างผู้หนึ่งก็ สิคมข้อครับ ผู้หนึ่งสิกะเจาะย่างนะครับอีกผู้หนึ่งสิคมข้อนะครับ
เศร้าเศร้าเศร้า โอ้ เห็นหยังเขาบ่ได้
โอ้ยเดาแล้วเดา
พอแล้วพอแล้ว อ้าว
นิสัย
อืม
อันนี้ เราได้หยังเนี่ย
โอ้ โอ้
เดี๋ยวเราจะซื้อหมูเข้าไปไว้ในบ้าน
โอ้
เอาเนื้อหมู
โอ้ย โอ้ย อืม แขนลอยแท้
ใช่ก็ อืมหอมรวม ไปผัดกะเพรา
เบิ่งเศร้าแหกแหก เล่นแค่นี้ทำเป็นเศร้า หืม
เนี่ยอันนี้อันนี้เขาสั่งใหม่บ่
ผ่านใส่ไอโดแล้วบาทนี้ อย่านะพี่โดอย่านะ แฟนผมนะ ดูดีกว่า นั่นคือแฟนผมนะ
แม่ผม
พี่โดอย่านะอย่านะ
อันนี้พะโล้บ่
คนหนึ่งมากคือ หน้ากากมัน
ได้บ่ เออมีหอมรวมบ่หอมรวม
มีตัวเก็บต้มยำบ่
เออ เก็บไปติดตู้เย็นไว้ เครื่องไก่มีไหม โครงไก่ดิบ เออโครงไก่ดิบ เขาเป็นหยังโครงไก่ เห็นว่า มันลุงแปลว่าเพิ่นสิ หมกใส่
หมกปี้
เออเออเออเด็กมาตัว เบิดแล้ว ไปตัดไปอีก
หมกใส่ปี้ก็เอาเนื้อมันตัวเอาโค้งมันไปกินได้
ส่วนมากเขามักกุ้งเลยอ่ะ
บอยเราบ่มีแขวย้ำ
ส่วนหลายไหม
เราไปได้แขวแล้ว ไม่ได้เขียวแล้ว
แล้วได้แขวป้อมมาแล้วบ่
ได้ได้มาแล้ว
ว้ายอยู่ซื่อๆเป็นหยังได้นี่ มาพี่ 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 อยู่นี่ก่อน
เขาเข้า มึงให้เดี๋ยวเลย
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเช้านี้บรรยากาศสดๆนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับฝากเบิ่งโฆษณาให้น้ำครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าพี่น้อง
มันหลีอยู่
สวัสดีครับ